กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel นะครับผมซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่า <laughs> ไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้มานานมากๆแล้วนะครับผมสำหรับเกม Bleach เกมนี้เลยนะฮะซึ่งเกมนี้นะฮะเราก็กลับมาเล่นเพราะอะไร เพราะว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วนะครับผมก็จะเป็นการที่เกมนี้ได้ปิดตัวลงนั่นเองนะครับผมก็รู้สึกเสียดายนะครับแล้วผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าเกมนี้นะฮะทำให้หลายๆคนนะครับผมรู้จักช่องของผมนะครับแล้วก็ยอดติดตามรวมถึงยอดดูอะไรต่างๆนะครับขึ้นเยอะมากๆเพราะเกมนี้ล้วนๆเลยผมกล้าพูดได้ 100% เลยนะครับผมนี่คือเป็นแบบ รากฐานคนดูทำให้ผมมีคนดูและคนติดตามเยอะนั่นเองนะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะซึ่งเกมนี้ก็เป็น story ของเราเยอะมากๆนะครับและผมก็รู้สึกว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเล่นมานานมากๆเหมือนกันนะครับผมแต่เราก็เลิกเล่นไปประมาณตอนที่ช่วงดาบมันมานั่นเองนะครับผมแบบพวกตัวละครดาบมันเข้ามานะเราก็ไม่ค่อยเล่นแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเขาก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าซึ่งเกมนี้จะปิดตัวลงไปนะครับผมในวันที่ 29 เมษายนเวลา 10 โมงนั่นเองนะครับผมแต่การโหลดมาเล่นนะครับผมเพื่อนๆยังสามารถโหลดเล่นได้อยู่นะครับผมจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะครับถ้าถึง 1 เมษายนแล้วจะไม่สามารถโหลดได้แล้วนะครับผมถ้าใครอยากจะลองเล่นเกมนี้กลับมาเล่นเกมนี้รำลึกความหลังนะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับรวมถึงในการเติมเงินนะครับผมก็จะปิดในวันเดียวกันคือวันที่ 1 นั่นเองนะครับผมใครอุดหนุนเป็นครั้งสุดท้ายก็สามารถอุดหนุนได้นั่นเองนะครับผมและจะปิดอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ 29 นี้นั่นเองนะครับผมก็นี่แหละครับใครอยากจะกลับมาเล่นหรือยังไงก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมเป็นการแบบรำลึกถึงนะครับผมในอดีตวันวานนั่นเองนะครับที่เราเคยเล่นกันอย่างสนุกสนานนั่นเองนะครับผมซึ่งผมกล้าพูดได้เลยนะฮะกว่าจะเข้ารหัสได้ยากมากๆเพราะอะไรนะเหรอเพราะลืมรหัสยังไงล่ะ <laughs> ลืมรหัสนะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมเราเลเวล83นะครับผมพลังอยู่1,600,000นะฮะก็ไม่ได้เยอะเลยเราไม่ได้เล่นมันนานมากๆนะครับดูของขวัญก็อาจจะไม่ได้แจกเยอะหรือเปล่ากดไปเลยครับเพิ่งรับของไป 5,600 เพชรนะครับผมแล้วก็เหรียญตลอดกาลแล้วก็โทเค็นอีก100เศษนะครับผมโหยเราเลเวล VP ตอนนี้เราอยู่ VP 9เลยนะทุกคนนะโอ้โหเราเติมไปเยอะพอสมควรนะครับไปเล่นไป <laughs> จะว่าไตถือว่าเติมดุอยู่สมัยนั้นนะครับผมซึ่งณตอนนี้เหมือนจะเป็นการกลับมาหรือเปล่าอ๋อไม่มีครับผมเป็นตู้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับโอเคเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่เราเลือกเล่นไปนะครับผมตอนนี้ตัวละครใหม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราขออนุญาตมาส่องหน่อยละกันนะครับโอ้โหงินแตงโมเปิดมาดูทีไรคิดถึงงินแตงโมตลอดเวลานะครับผมเป็นตัวละครที่เราทุ่มเงินไปหลายพันมากๆกว่าจะได้น้องเขามาเล่น และรวมถึงตัวละครใหม่ครับผม เริ่มตัวละครใหม่ก็จะมีไอเซนนะครับผมร่างอะไรอะร่างถือดอกไม้เหรอแล้วก็จะมีเบียคุยะนะครับผมโยรุอิจิอันนี้ผมมาทันนะครับผมมาทันซุยฟงร่างนี้มาทันอยู่ครับเคยเห็นรีวิวอยู่นะฮะ เนเรียวนะครับผมเราก็ทันนะฮะอิจิโกะเราก็ทันอันนี้ทันอยู่แล้วทันหมดเลยวะอันนี้ก็ทันหมดเลย อันนี้อ๋อนี่ทันเหมือนกันนะครับผมตัวละครใหม่ก็มีไม่เยอะเลยจริงๆนะเพราะไอ้พวกนี้เราก็เลิกเล่นไปแล้วก็รู้อยู่แล้วเพราะเราไปดู spoil มาก่อนที่เราจะเลิกเล่นนะครับผมใส่ตัวละครพวกนี้เนาะ รวมถึงไอ้ไหนว่ามีอีกไหม จะดูก่อน อันนี้เหรออันนี้มีอยู่แล้วป่ะหรือจะเพิ่งมีวะอันนี้มีอยู่แล้วจำได้ อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้เราไม่ได้เล่นนานจนจำตัวละครไม่ค่อยได้แล้ว แต่ที่รู้สึกว่าหน้าตาแปลกๆไปน่าจะเป็นไอตัวนี้นะไอตัวนี้ไม่เห็นแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับผมไอนี้ก็ไม่เคยเห็นแต่เคยหลุด spoil มาอยู่นะครับผม แล้วก็ SSR รวมถึงตัวละคร UR ตัวนี้เราก็ไม่ทันนะครับผมไอสองตัวละครนี้นะ รวมถึงตัวนี้เหมือนจะทันป่ะฮาโลวีนเอ้ย วันวาเลนไทน์ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมตัวละครตัวนี้นะ รวมถึงเดี๋ยวเรามาดู arena กันนิดนึงแล้วกันนะครับ arena ตอนนี้อยู่546เลยเหรอ ไปไกลมากๆนะครับผม แล้วตอนนี้พลังอยู่ที่ไหนหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน2ล้าน2เหรอ ซึ่งเลเวลอยู่ที่99นะครับโอ้โหดาวแบบดุดันไม่เกรงใจใครมากโหแสบตาจะจัดนะฮะโอ้โหอันดับหนึ่งครับดูสิ อันนี้มาใหม่ด้วยนะครับผมสับโซใหม่นะฮะแล้วก็ตัวละครรูเคียเหรอ เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย ร่างนี้ โอ้โห meta ก็จะน่าเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรแน่ๆเลยนะครับดูครับโอ้โห ฉันมาทำอะไรที่นี่โอ้โหสุดยอดอันนี้เราไม่เล่นมานานจัดๆเลยนะถ้าพูดตามตรงนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตพามาลองสนามสักรอบ2รอบแล้วกันนะครับผมปะแพ้ชนะไม่เป็นจังไซนะครับผมปะเล่นขำๆไปก่อนนะครับผม ลำลึกเป็นครั้งสุดท้ายครับผมไป เป็นไงครับเริ่มเปิดมาก่อนด้วยเคมบาจินะครับผมฟาดไปก่อน2เป้าหมายแบบตึงๆครับผมลดเดฟไปแล้วก็ปู่ยามะครับผมทำการ skill ไปเลยจ้าเผาไหม้ปับปับปับติดเผาไหม้ไปรัวๆและงินแตงโมขอญาตฟาดไปเลยละกันหมั่นไส้ไปที่หน้าคุณครับผมปึ้มไปก่อนนะครับผมลด fury ไปก่อนและเราก็ทำการเอาเนลเรียวครับผมสับไปครับผมกระทุ้งหน้าปับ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 เกือบตายจนติดฐาน debuff เยอะมากแล้วก็บอกเลยว่าเอาอิจิโกะขาวแบบปิดงานไปเลยครับผม1รอบด้วยกันและไงต่อครับตีธรรมดาใส่ไปกันก่อนนะครับผมตึบตึบสับนี่ตีไปก่อนสับไปสับไปแล้วก็งินแตงโมติดขี้ทุกดอกเจ็บปวดทุกเพลงครับทุกคนแล้วก็สับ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 โอ้โหชอบอิจิโกะตรงนี้แหละแล้วฝ่ายตรงข้ามครับผมปล่อย skill มากันก่อนนะครับผมเป็นการลบล้าง buff ต่างๆครับแล้วก็ปูยามะครับผมแจกมากันก่อนสับ debuff เผาไหม้แจกมาแจกมาแต่ปู่ใกล้ตายแล้วนะฝั่งนู้นใกล้ตายครับผมเนลเรียวกระโดดสับมากันก่อนตุ้ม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 โอ้โหเนลเรียวโคตรแรงครับเลโจขาวครับผมสับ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  ตายไปหนึ่งครับผมแต่ตัวละครเราเกือบจะตายแล้วไอตัวละครหนอนตัวนี้นะผมแต่เด้งเลือดด้วย passive ครับและโดนตีธรรมดาไปปู่ยามะตายไปเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้ก็ติดสถานะพิษตายไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับอิจิโกะขาวเขาแล้วเราก็สับคิมปาจิ และงินแตงโมขออนุญาตสับคืนไปนะครับผมด้วยบิคุยะเมื่อกี้ปิดงานอย่างสวยมากๆเลยเมื่อกี้บิคุยะสับไปครับผมภาพหลังไปแล้วก็บังคายปล่อยไปครับผมสับไอ้เจ้าหนอนแล้วติดอัมพาตไปเรียบร้อยไงก็จบแล้วแหละเพราะแกติดอัมพาตแล้วไงโหอิจิโกะเขาเราโคตรเบาอ่ะไม่เหมือนกับฝ่ายตรงข้ามเลยแรงแรง <laughs> จบเกมอย่างสวยงามนะครับผม ชอบเสียงมาก อี งินแตงโมก็จะเป็นพระเอกไปนั่นเองนะครับผม โอ้โหอย่างตึงอีกสักรอบแล้วกันอีกสักรอบแล้วกันนะฮะ มาก็อีกสักทีมละกันก่อนที่เราจะไปดูกิวต่อนะครับผมมา เปิดมาเดิมมาด้วยเหมือนเดิมครับผมเคมปาจินะครับผมทำการกระโดดมากันก่อนเลยผมฟาดไป2เป้าแบบตึงๆลดเดฟไปกันก่อนและอีโชใครเรียบร้อยผมเผาไหม้ไปติดฐานะคิเพิ่มขึ้น ติดเผาไหม้ไปที่เรียบร้อย งินแตงโมผมทำการโชว์ไปหน่อยดู speed ของเราบนหัวครับผม 7,000 กว่าสมัยก่อนคือเราต้องการได้เปิดก่อนมากๆไงฮะ <laughs> เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้ว อิจิโกะสับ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 ไปครับผมเกือบจะ one turn kill นะครับผมด้วย skill นะฮะแต่น่าจะตีธรรมดาแล้วน่าจะตายหรือเปล่าครับเป็นไงครับ เนวเรียวตบไปงินแตงโมเตะเตะเรียบร้อยครับผม turn kill นะครับผมโอ้โหแบบตึงๆ ประมาณนี้เลยนะครับผมสับโหแบบนี้คือคิดถึงมากๆเลย <laughs> feel แบบนี้ดูอันดับหน่อยแล้วกันอันดับเหมือนเดิมแหละไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับผมโอเค แล้วเราก็ขออนุญาตมาดูหน่วยหน่อยละกันว่าเราโดนเตะไปหรือยังนะครับผม ยังไม่โดนเตะนะครับผม ดูสิเป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้หน่วยเป็นยังไงบ้างออนไลน์5วันนะครับผม โอ้ยยังมีคนเล่นกลับมาเล่นน่าจะเป็นกลับมาเล่นมากกว่านะครับผมอันนี้7เดือนที่แล้วนะครับผมโอ้โหคนหายไป นานมากๆแล้วดูดิโอ้โหไม่มีใครกลับมาเล่นแล้วกิวของเรานะครับผม กิวร้างไปแล้วอันดับหน่วยเป็นยังไงครับอันดับหน่วยตอนนี้อยู่ที่130นะครับน่าจะเป็นการรวมเซิร์ฟนะครับผมทำให้กิวน่าจะตกมาแบบหล่นไปไกลเหมือนกันนะครับผมอันนี้จะรวมเซิร์ฟแหละอุ้ยค่าพลังกิวอย่างเดือดนะครับน่าจะรวบรวมคนที่ยังเล่นอยู่นะซึ่งตอนนี้กิวเราก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> หายไปหมดเลยอ่ะตอนนี้นะครับผมโอ้โหโอเคผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคนที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมมาด้วยล่ะซึ่งเดี๋ยวคลิปสุ่มเดี๋ยวเราขอแยกไปอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับเป็นการสุ่มอำลาละกันนะครับผมซึ่ง พูดตามตรงนะครับว่าถ้าไม่มีเกมนี้ผมก็กล้าพูดได้เลยว่าโอ้โหไม่รู้จะมี NT หรือเปล่าเพราะว่าแบบ คนติดตามเยอะขึ้นเพราะเกมนี้จริงๆนะครับผมกล้าพูดได้เลยนะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยถ้าใครยังคิดถึงนะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ก่อน1 เมษายนนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.